โกโก้ โดยวิธีการเพาะเมล็ด ซึ่งเป็นวิธีที่ว่าสามารถทำได้ง่ายสะดวกและก็ได้ปริมาณมาก ทีนี้การเลือกพันธุ์โกโก้พันธุ์ชุมพรลูกผสม1ซึ่งได้จากสายพันธุ์ แม่พันธุ์ PA7 พ่อพันธุ์ NA32 จากแปลงแม่พันธุ์ จากการที่ว่าการเลือกผลพันธุ์คือเราจะต้องเลือกผลพันธุ์ที่ว่า เริ่มสุกใหม่ๆจะไม่สุกจัดเกินไป เพราะถ้าเกิดว่าผลพันธุ์ที่สุกจัดเกินไปภายในผลนี้เมล็ดอาจจะเสีย หรือว่าจะงอกภายในผลแล้ว ทีนี้เราต้องเอาผลที่ว่าสุกใหม่ๆ เมล็ดที่ว่านั้นจะสมบูรณ์ดีกว่าแล้วก็นำมาเพาะ ทีนี้การเลือกเมล็ดภายในผลพันธุ์ เราก็สามารถ ผ่าแกะออกเอา เปลือกข้างนอกออก ผ่าเสร็จแล้วทีนี้เราก็ จะเลือกเอาบริเวณกลางผลคือด้านท้ายนี่จะเอาออก ด้านท้ายกับด้านหัว เราจะออกเนื่องจากเป็นเมล็ดที่เล็กและก็ ไม่สมบูรณ์ เราจะใช้เมล็ดส่วนนี้ นำไปเพาะโดยการนำไป ล้างเมือกหรือว่าเพาะได้ทันทีได้ทั้งสองอย่าง โดยเม็ดนี้ ซึ่งนี่เป็นเมล็ดที่สมบูรณ์จากผลที่ว่าเริ่มสุกใหม่ๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผลที่ว่า สุกนานแล้ว คือ เมล็ดภายใน มันจะงอกทีนี้เราไม่สามารถที่จะนำมาเพาะได้ มันจะมีงอกแล้วถ้าเกิดว่าสุกนานๆ ทีนี้ หลังจากที่ว่าเรานำผลที่ว่าที่สุกใหม่ๆนำไปล้างเอาเมือกออกเสร็จแล้วทีนี้เรานำมาเพาะในถุง หรือว่าจะนำไป ล้างเมือกออก แล้วก็เอามาเพาะได้เลยได้ทั้งสองอย่างโกโก้คือจะใช้ดิน3ส่วน ขุยมะพร้าว2ส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก อย่างละส่วน ทีนี้ผสมใส่ถุงขนาด3 นิ้วครึ่งคูณ10หลังจากนั้นเอามาเรียงเป็นแถวแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วเอาเมล็ดที่ว่าเราเตรียมไว้เอามาเพาะ ทีนี้ฝังให้ลึกก็
เอานิ้ว
ไม่เยอะแค่เล็กน้อยแค่พอผิวหน้าดิน เพราะถ้าเกิดว่า ถ้าลึกเกินไป พอมันงอกมันจะดันเมล็ดไม่ขึ้น ทีนี้ทำให้ต้นคดงอ ทำให้ต้นนั้นเสียไปเลยเนี่ยแค่ฝังพอมิดหน้าดินเล็กน้อย ไม่ลึกเกินเพราะถ้าลึกทีนี้มันจะดันเมล็ด ขึ้นมาไม่ได้พอขึ้นมาไม่ได้ทีนี้ทำให้ต้นคดงอแล้ว ทำให้ต้นนั้นเสีย ฝังให้ลึกเล็กน้อย
การวางเมล็ดวาง
การวางเมล็ดก็คืออาจจะวางทั้งแนวแบบหน้าแบนก็ได้ คือการวางเมล็ดเพาะคือวางหน้าแบนแบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้คือได้ทั้งสองอย่างนะ มันจะมีหน้าแบนกับหน้าแบบนี้เราวางได้สองอย่าง คือมันไม่มีผลต่อการงอกแต่ว่านั่นแหละแต่ว่าส่วนมากจะเอา หน้าแบนเหมือนเพราะที่นี้หน้าแบน ได้ทั้งสองอย่าง หลังจากที่เราเพาะได้สักประมาณสัก2 อาทิตย์ ต้นโกโก้จะงอกแล้วก็ชูเมล็ดหรือว่าชูใบเลี้ยงขึ้นมา แล้วก็จะเริ่มแตกยอดใหม่ขึ้นมา แล้วก็จะมีเป็นใบจริงขึ้นมา หลังจาก ต้นโกโก้ที่งอกแล้วก็ชูต้นกลมขึ้นมา แบบนี้คือว่าเป็นต้นที่ว่าสมบูรณ์ แต่ถ้าเกิด มันจะมีต้นที่ว่า งอกแล้วมัน แบบนี้คือว่าเนี่ยเป็นต้นที่ว่างอกแล้วชูต้นขึ้นมากรองแบบต้นที่สมบูรณ์ แต่ถ้ามันงอกคือว่าเพาะชุดพร้อมกัน แต่ว่างอกแล้วไม่สามารถที่ว่าจะชูต้นขึ้นมาทีนี้อาจจะ เป็นต้นที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะคือว่ามันไม่สามารถชูเมล็ดขึ้นมาได้ อาจจะสาเหตุของการฝังลึกเกินไป หรือว่า ต้นเมล็ดมันไม่สมบูรณ์ นี้มีอายุประมาณ3 อาทิตย์ มันก็จะเริ่มมี ใบจริงขึ้นมาเยอะขึ้น หลังจากนั้นเราก็เลี้ยงดูต้นกล้าที่ว่านั้นทั้งให้น้ำให้ปุ๋ยกำจัดวัชพืช เลี้ยงดูจนกระทั่งต้นกล้าโกโก้มีอายุได้ประมาณ 4 เดือน ถึง 5 เดือน ก็สามารถที่จะนำไปปลูกหรือว่าจำหน่ายได้